สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเสงนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา Altis ไปใช้ในครอบครัวนะสักหนึ่งคันวันนี้เกดมีตัวท็อปนะคะ ราคาพิเศษราคาน่ารักน่ารักมาฝากค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้อยู่กับเจ้า TOYOTA Corolla Altis ได้เป็นตัว 1.6 รุ่นตัว G เลยนะ เป็นตัวท็อปเลย ปี 2011 ตัวเกียร์ออโต้คันนี้ผ่อนเพียงแค่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้น และก็แค่ 72 งวดค่ะ จากราคาหน้าป้าย 219,000 บาท EP นี้นะลดเหลือแค่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แล้ววันนี้นะคะ ใครแคปหน้าจอส่งหลักฐานการแคปหน้าจอไปที่ทาง LINE @Official ด้านล่างนี้นะคะ ได้เงินขวัญถุงกลับบ้านอีก 5,000 บาทแล้วกันค่ะพี่ๆขาเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะพี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดจากเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ 0635064777 นะคะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนได้ทั้งส่วนลด 20,000 และขวัญถุงกลับบ้านอีก 5,000 บาทเป็นเงินสดนะคะพี่ๆขามาเรามาชมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Altis โฉมหน้าแบนคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตรนะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรกทุกอย่างเนี่ยทีมงานของเรามีการตรวจเช็คให้แล้วนะคะ เรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ พี่ๆไฟด้านหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะกรอบโคมไฟเดิมทั้งหมดเลย เครื่องยนต์นะคะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดูโอขนาด 4 สูบนะคะ ระบบเบรกเป็นแบบ ABS แล้วนะคะ เรียบร้อยเลยนะ แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์มอกเหรียญบาททุกอย่างนะคะ อยู่ครบหมดเลยค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ก็ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ ล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมโรงงานมาพร้อมกับตัวล้อแม็กขอบ 15 ค่ะสำหรับตัวรุ่นท็อปนะคะ ภายในจะได้เป็นตัวภายในเบาะหนังกันแบบนี้ ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายสปาง่ายเป็นตัวเบาะหนังเจาะรูระบายอากาศนะคะ โครงสร้างรถยนต์ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะมีการติดตั้งสติกเกอร์เพจนะ ไม่มีรองสีพ่นทับใดๆค่ะ ไล่ขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ทุกอย่างชัดเจนนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆ และคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นท็อปตัว G นะ จะได้เป็นตัวระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้า คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมๆจากโรงงานนะคะ เล่น AM FM MP3 ได้ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้ดีไซน์เป็นขั้นบันไดกันแบบนี้ค่ะ ระบบไฟฟ้าแบบรอบคันเลยนะ ใครอยากได้ Altis นะคะ ราคาถูกส่วนลด 20,000ขวัญถุงกลับบ้านอีก 5,000 บาท รวมๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดทำเป็นส่วนลดอยู่ที่ 25,000 เลยนะ ใครสนใจสามารถแคปหน้าจอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ราคาหน้าป้าย 219 ลดแล้วเหลือแค่ 199,000 บาท วันล้อหมุนกลับบ้านรับเงินสดอีก 5,000 บาทเลยค่ะ สนใจต้องรีบด่วนอย่ารอช้าค่ะพี่ขาป่ะ เราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่า ด้านหลังลูกค้าเดี๋ยวเก็บพาไปดูนะ รับประกันเลยคันนี้นะคะ โครงสร้างแท้เดิมจากโรงงานแน่นอน ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆนะคะ หัวน็อตท้ายฝาท้ายเป็นตัวฝาท้ายเดิมๆนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างใหญ่คันนี้สปาแล้วนะคะ ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาและในส่วนตัวฝั่งขวามือของตัวรถนะคะร่องรอยการใช้งานก็น้อยแล้วก็ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกเนาะสติกเกอร์นะคะ บอกลมยางทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย ไม่มีรองสีพ่นทับนะคะ รอยเป็นอาร์ก็ชัดเจนเดิมๆจากโรงงานยางขอบประตูไม่มีอาการเสื่อมสภาพคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันนะคะ กระจกก็ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะ4บานประตู วันนี้พี่ๆท่านใดนะคะ อยากได้ Altis นะโฉมหน้าแบนนะคะ 1.6 รุ่นตัว G ปี 11 คันนี้ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ 0635064777 นะคะ ทาง Line at Official จะเป็น SIKS1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าด้วยนะคะพี่ๆค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้ค่ะพี่ๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจค่ะให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ